สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเจ้าของโรงพยาบาลศัลยกรรมชื่อดังโต้ต้อม รชนีกรลั่นทำตัวเองทั้งนั้นหลังจากที่ต้อม รชนีกร พันธุ์มณีนักแสดงรุ่นใหญ่ออกมาฟาดยับถึงโรงพยาบาลศัลยกรรมชื่อดังซึ่งเธอบอกว่าไม่ทำตามสัญญาปลูกผมก็ไม่ขึ้นเจ็บตัวฟรีแถมยังทำภาพลักษณ์ที่สร้างมา30กว่าปีเสียจากนั้นไม่นานปิ่นเลอลักษณ์เจ้าของโรงพยาบาลเลอลักษณ์ได้ตั้งโต๊ะแถลงด่วนตอบโต้ต้อม รชนีกรถึงกรณีดังกล่าวพร้อมแฉกลับว่าหลังศัลยกรรมสวยมากชอบมากแต่ไปออกรายการร้องไห้ทำให้องค์กรเสียชื่อโดยคุณปิ่นพิศพันธ์ศรีชัยยันเจ้าของโรงพยาบาลเลอลักษณ์โชว์หลักฐานสัญญายืนยันว่ามีสัญญาเหมือนกันทั้งสองฉบับหากไม่เหมือนกันก็ให้เอาสัญญามาให้ตนดูได้เลยย้ำชัดเป็นสัญญารีวิวไม่ใช่สัญญาพรีเซนเตอร์นอกจากนี้ยังเผยรู้สึกเหนื่อยเพราะต้อมไม่ยอมจบพาดพิงจนโรงพยาบาลได้รับความเสื่อมเสียปิ่นเลอลักษณ์บอกในมุมของตนว่าไม่อยากเป็นคนต่อสู้กับใครแต่เขาไม่จบเลยรู้สึกว่าเขาไม่จบแล้วประเด็นมันเริ่ม protect ตัวเองแต่ยิ่งทำให้เราเสียชื่อไปอีกอย่างประเด็นแรกที่เขาบอกว่าสัญญาไม่ตรงกันกับของเราซึ่งสัญญาทุกอย่างมาตรฐานของเราเราเปิดมาขนาดนี้แล้วกว่า20กว่าปีสัญญาเราเป็นคู่ฉบับคุณต้อมเซ็นทุกหน้าเราเซ็นทุกหน้าก่อนเซ็นก็ต้องอ่านฉะนั้นคู่ฉบับต้องตรงกันค่ะถ้าบอกไม่ตรงช่วยเอามาให้เราหน่อยว่าอันไหนไม่ตรงคะเพราะคนอื่นๆเขาจะมองว่าโรงพยาบาลเลอลักษณ์หลอกลวงประชาชนหรือเปล่าคือประเด็นนี้สัญญาไม่มีคำว่าไม่ตรงนะคะแล้วเรื่องความเป็นพรีเซนเตอร์เขาบอกว่าเป็นสัญญาพรีเซนเตอร์ไม่ใช่สัญญารีวิวแต่อยากบอกว่าเอกสารมันชัดเจนค่ะยืนยันได้ด้วยเอกสารจะแคปชั่นโชว์ก็ได้นะคะว่าเป็นสัญญารีวิวชัดเจนแต่เมื่อคุณสวยลงตัวแล้วก็จะเป็นตัวแทนให้เราโปรโมทซึ่งทั่วไปจะเป็นแบบนี้ว่าสัญญารวมแล้วกี่ปีมันไม่ใช่สัญญาหลักพรีเซนเตอร์เป็นสัญญารีวิวแล้วหัวข้อสัญญาถ้ากลับไปอ่านจะเขียนชัดเจนว่าสัญญาตาม step ของโรงพยาบาลเลยมีก่อนทำหลังทำซึ่งหลังทำทันทีมันคือเงื่อนไขอยู่แล้วซึ่งหัวข้อนั้นก็ cover อยู่นะคะก็คือเป็นเรื่องพรีเซนเตอร์ซึ่งเขาจะอ้างว่าเขาเป็นพรีเซนเตอร์เขาไม่ได้รีวิวแต่หัวข้อที่เซ็นคือสัญญารีวิวชัดเจนแล้วบอกว่าคุยกับเราแล้วว่าเป็นพรีเซนเตอร์เราต้องจ่ายตังเขาของโรงพยาบาลเลอลักษณ์เราทำมานานเรื่องดารามาทำศัลยกรรมแล้วรีวิวปกติเราจะทำให้อย่างดีที่สุดเต็มที่ที่สุดแต่จะไม่เคยมีค่าตอบแทนใดๆอยู่แล้วเป็นหลักของโรงพยาบาลเลอลักษณ์ชัดเจนนะคะฉะนั้นการที่เขาบอกว่าเคยคุยกับเราแล้วเรื่องเราต้องให้ค่าตอบแทนเขาบอกเลยว่าไม่มีการคุยกันเลยมีแต่เขาอยากทำกับเราเพราะรู้ว่าผลงานของคุณหมอโรงพยาบาลเลอลักษณ์ผลงานดีเขาอยากทำกับเราจริงๆไม่เคยมีเงื่อนไขของการคุยกับเราแล้วบอกว่าเราไปจ่ายตังค์ให้เขา เราไปขอร้องเขาว่าอย่าให้เสียตังค์เลยไม่มีประเด็นนี้เลยค่ะปิ่นเลอลักษณ์เล่าอีกว่าตอนเซ็นสัญญาเราเป็นคนเซ็นเพราะเอกสารมาจากโรงพยาบาลเราก็ให้เขาอ่านแต่จำไม่ได้ว่าเซ็นต่อหน้ากันหรือเปล่าแต่เขาอ่านอันนี้ก็พูดไปตามตรงเพราะงานเราไม่มีเวลาจริงๆแต่สำคัญที่สุดก่อนเซ็นเขาต้องอ่านแล้วเขาก็ต้องเซ็นทุกหน้ามีผู้จัดการของเขาด้วยถ้าเขาบอกว่าสัญญาของเขาไม่เหมือนก็ขอสัญญาที่ไม่เหมือนมาแสดงกับเราหน่อยค่ะหัวข้อก็เขียนชัดเจนวันที่ 29 มิถุนายน 66 สัญญาการสนับสนุนการเป็นรีวิวประชาสัมพันธ์ด้านศัลยกรรมโรงพยาบาลเลอลักษณ์หัวข้อใหญ่ที่สุดอยู่ตรงนี้ไม่มีคำว่าพรีเซนเตอร์แต่หลักการ influ หรือดาราเข้ามาทำศัลยกรรมกับเราหลังจากสวยแล้วเขาก็จะเป็นพรีเซนเตอร์ให้เราตามระยะเวลาอยู่แล้วปิ่นเลอลักษณ์บอกอีกว่าที่ออกมาโต้เพราะหลายครั้งแล้วไม่จบสักทีนึงแล้วเริ่มหาเหตุผลให้กับตนเองแล้วทำให้โรงพยาบาลเราเสียชื่อเช่นสัญญาไม่ตรงกันแล้วเรื่องที่บอกว่าไม่ใช่สัญญารีวิวนะเป็นพรีเซนเตอร์ซึ่งมันก็ไม่ใช่แล้วก็เรื่องค่าใช้จ่ายที่เราไปขอร้องเขาว่าอย่าคิดเขาเลยซึ่งมันไม่เคยคุยเรื่องนี้เลยแล้วอยู่ดีๆเขามาพูดประเด็นอะไรก็เลยจำเป็นต้องชี้แจงถามว่าได้ติดต่อเขาไหมไม่รู้จะติดต่อเขาไปเพื่ออะไรเราไม่ใช่คนแข็งจะบอกว่ายืนแข็งอยู่อย่างนี้แต่ถึงตรงนี้เขาก็ออกมาชี้แจงตามสื่อต่างๆมาหลายรอบแล้วนะคะก็รู้สึกว่าอยากชี้แจงบ้างที่สำคัญเราขอพูดตรงนี้ว่ามันไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆและดูแลกันอย่างดีในวอร์ดก็ดูแลจะนอนกี่คืนอยากทานอะไรเราพิเศษให้หมดนะคะดูแลอย่างแฮปปี้ที่สุดจะไปเที่ยวด้วยกันไปทานข้าวก็ไปทานด้วยกันมาไม่เข้าใจเลยว่าประเด็นที่เขาไปออกคุยแซ่บโชว์ไปร้องไห้อยู่ดีๆก็ไปออกทั้งที่อยู่กับเราก็บอกว่าชอบผลงานเขาชมตลอดรวมทั้งแฟนเขาก็บอกว่าหาแผลไม่เจอเลยงานสวยมากความช้ำอยู่ไหนแล้วตัดกรามไปรอบหนึ่งแล้วตัดกรามไปแล้ว4 เดือนก็มาดึงหน้าก็รอจนเขาบอกว่าพร้อมตอนถ่ายหนังมนรักลูกทุ่งจบตอนนั้นหน้าเขายังไม่ได้ทำนะคะเขาบอกว่าเขาสวยอยู่แล้วเขาเสียใจกับแฟนคลับเขา30 ปีเขาไม่เห็นความสวยเขาอีกแล้วตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับหน้าเขาทำนองนั้นก็เลยมองว่าเขาสวยแล้วนะปิ่นเลอลักษณ์บอกอีกว่าเขาเสียชื่อเธอมองว่าไม่ใช่ความสวยเขาเสียชื่อเพราะตัวเองหรือเปล่าถ้าพูดตรงๆความสวยมันประจักษ์มันเห็นชัดอยู่แล้วว่าเขาสวยขึ้นจริงๆแต่เรามองว่าความเสียชื่อของเขาเกิดจากความศรัทธาของคนต่างหากคนเราจะสวยไม่สวยจะดีมีจนยังไงหัวใจสำคัญนิสัยคนเราไม่ต้องดาราหรอกทำไมแบบนึงคนคบทำไมอีกแบบคนไม่คบฉะนั้นเขาเป็นคนที่มีคนชื่นชมอยู่แล้วขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ